ฉาว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมาซิ่งชนช่างภาพลูกน้องป้อนน้ำนมเปรี้ยวหวังรอด ฉาวชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล เมาซิ่ง ชนช่างภาพสาหัส งัดไม้ตาย ดื่มนมเปรี้ยวเข้าห้องน้ำ หวังรอดเป่าแอลกอฮอล์สามชั่วโมง มีเรื่องราวสุดฉาว และน่าตกใจ เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ เมื่อผู้อำนวยการโรงพยาบาล ท่านหนึ่งเนี่ยเมาแล้วซิ่ง รถยนต์ฟอร์จูเนอร์พุ่งชน ช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ช่องดัง ถึงสองราย บริเวณหน้าร้านอาหารในตัวเมืองชัยภูมิ จนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยมีรายหนึ่งเนี่ยอาการน่าเป็นห่วง ถึงขั้นต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เลยค่ะ รายงานแจ้งว่าจากการสอบถามเบื้องต้น ผอ.โรงพยาบาลท่านนี้ยอมรับว่าดื่มมาจริง ขับรถมาจากร้านเหล้าหลังงานเลี้ยง แต่กลับอ้างว่ามองไม่เห็น ผู้เสียหายที่เดินอยู่ตรงนั้น แถมยังยืนยันจะรับผิดชอบทุกอย่างและไม่ได้หนีไปไหน แต่ค่ะ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และเชิญตัวผอ.โรงพยาบาลมาเป่าตรวจ วัดแอลกอฮอล์เนี่ย เรื่องมันกลับวุ่นวายขึ้นมาอีก ผอ.ท่านนี้พยายามถ่วงเวลา ด้วยการเดินหาน้ำดื่ม เข้าห้องน้ำ และที่พีคคือดื่มนมเปรี้ยว ที่เพื่อนและลูกน้องคอยนำมาให้ไม่หยุด ราวกับหวังจะเจือจาง แอลกอฮอล์ก่อนเป่า ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ตอนตำรวจเชิญตัวไปโรงพักสอบปากคำเนี่ย ลูกน้องและเพื่อนๆยังพยายามส่งเสบียง เป็นนมเปรี้ยวและน้ำเปล่าให้ดื่มอีก ถึงขั้นแอบยื่นให้ในห้องน้ำ เลยค่ะ เวลาผ่านไปนานกว่าสามชั่วโมง กว่าที่ผอ.โรงพยาบาลท่านนี้จะยอมเป่า เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ ซึ่งระหว่างนั้นเครื่องเป่าก็ดันมามีปัญหาอีก แต่สุดท้าย ผลตรวจก็ออกมาอย่างชัดเจน พบค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยลูกน้องของผอ.โรงพยาบาลที่คอยส่งเครื่องดื่ม กลับมาไม่พอใจ แล้วก็โวยวาย ใส่ทีมข่าวที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ กล่าวหาว่าไม่มีความเมตตาทำข่าวฆ่าคน โอยยอย แทนที่จะห่วงอาการผู้บาดเจ็บกลับมาว่าสื่อซะงั้น จากการสอบถามทีมข่าวผู้บาดเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ เขาเล่าว่ามากันสี่คนกำลังเดินไปร้านอาหารจู่ๆก็มีแสงไฟรถสาดมา ก่อนที่รถจะพุ่งขึ้นฟุตบาท ชนป้ายร้านอย่างเร็ว โดยไม่มีกระเบรก เลยค่ะ ซึ่งคนขับก็ยอมรับว่าเมาสุราจริงๆ ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าหดหู่ใจอย่างมากค่ะ สะท้อนปัญหาการเมาแล้วขับและความพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยและหายไวๆนะคะ